สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้า พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้า มีพระบิดาคือพญาศรีสุโธนาคาธิบดี มีพระมารดาคือ นางพญานาคีศรีปทุมมา พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้า ท่านชอบจำศีลบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรม มีนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา เป็นมหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่ พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้า และพระมารดา คือ นางพญานาคีศรีปทุมมา ทรงโปรดปรานการฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์เป็นอย่างมาก พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้า อยู่ในตระกูลเอลาปะทะ เช่นเดียวกันกับพระบิดาและพระมารดา กำเนิดแบบโอปปาติกะ แผงเสียนได้เจ็ดเสียน มีพระวรกายสีฟ้า เสียนสีทอง ที่สีพระวรกายสีเป็นเช่นนี้ ขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญตบะบารมีของแต่ละท่าน ว่าบำเพ็ญมาทางด้านใด พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้า เป็นพระโอรสองค์ที่สอง รองจากพญาสัทโธนาคราชเจ้า มีสีพระวรกายเป็นสีฟ้าและเสียนสีทองเช่นเดียวกันกับท่าน ซึ่งปัจจุบันได้รับพระบัญชา จากองค์อินทราธิราชเจ้าให้เป็นพญานาคดูแลพระธาตุพนมกับพญานาคบริวารอีกหกรวมเป็นเจ็ดองค์เพื่อเฝ้ารักษาทิศต่างๆ พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้ามีน้องชายร่วมบิดาอีกห้าพระองค์ทั้งหมด รวมเป็นเจ็ดพระองค์คือพญาพังคีนาคราชเจ้าพระวรกายเป็นสีเขียวเข้มเสียนสีทอง พญานาโคนาคราชเจ้าพระวรกายเป็นสีขาวเหลือบลุ้งเสียนสีทอง พญาเสวียงรัตนาคราชเจ้า พระวรกายเป็นสีชมพูเหลือบลุ้งเสียนสีทอง พญาเสียมราชนาคราชเจ้าพระวรกายเป็นสีเขียวเหลือบลุ้งเสียนสีทองพญานนทเสนนาคราชเจ้าพระวรกายเป็นสีเขียวตองอ่อนเสียนสีทอง พญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้ามีความเชี่ยวชาญ การวางแผนการรบตบะฌานบารมีแก่กล้าทรงมีเวทมนตราทางเมตตามีอำนาจทางวาจาทรงมีอุปนิสัยรักสันโดษท่านมีครูบาอาจารย์เป็นพระฤาษีผู้ทรงฌานและรับใช้ถวายงานแด่องค์มหาเทพในโลกทิพย์ มีจริตในความถือพยศพระเกียรติแห่งวงวานในสายพญาศรีสุโธนาคราชเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และเป็นหลานแห่งพญามุจลินนาคราชเจ้า ท่านเป็นผู้ที่วงวานนาคราชชื่นชมในพระบารมีถือเป็นพญานาคราชที่มีบารมีมาก ต่อมาท่านได้บำเพ็ญเพียรขึ้นเป็นพระฤาษีหลายภพหลายชาติแต่ที่รู้จักก็คือพระฤาษีกะไลยโกฏหรือฤาษีหน้าวัวพญาสุรสีห์อินทฤทธิ์นาคราชเจ้าปัจจุบันได้จุติเป็นมนุษย์เพื่อบำเพ็ญเพียรต่อไปโดยได้สร้างสมบารมีในปัจจุบันและได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบันและทำหน้าที่สืบต่ออายุพระศาสนาของพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองให้ถึง ห้าพัน ปีโดยท่านเป็นผู้บันทึกและถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้อนุชนรุ่นต่อไปได้รับความรู้และรู้เรื่องราวตามความเป็นจริงของสัจธรรม และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ